สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเมจีค่ะ เอ๊ะน้องเจมหายไปไหน น้องเจมหายไปไหน โอเคค่ะ วันนี้น้องเราจะมารีวิวช็อกโกแลตเหรียญทองนะคะ
นะคะ
เดี๋ยวอย่างแรกเรามาแนะนำอุปกรณ์กันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นแม่ อันนี้ก็เป็นพวกแม่พิมพ์
อันนี้ก็ต่อกันนะคะตาเรียบ
ค่ะแล้วก็วางใส่รูปที่มันรูปร่างเหมือนกระทะ
แล้ว รูปอย่างนี้นะคะ
ค่ะ เอ๊ะน้องเจมี่เอาตรงปลายวางไว้ตรงที่เขามี
แล้ว
อันนี้นะคะก็เป็นโรงงานทำช็อกทำเหรียญทองช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็มี มีเครื่องนะคะ
นี่ค่ะ
ต่อไปน้องๆไม่ต้องไปหาซื้อนะคะทำได้เองเลยค่ะ โอ้อันนี้ก็พวก rainbow นะคะ rainbow
อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บช็อก ช็อกโกแลตนะคะนี่ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะหมุนๆนะคะ เอาตรงแผ่นทองมันออกมาค่ะ อันนี้แล้วก็จะ
ค่ะ จะเป็น
ปั๊มเพื่อ
เพื่อ แม่พิมพ์ค่ะ
ใช่ค่ะ ปั๊มให้ประมาณนะอันนี้ก็ทำรูปร่าง
แล้ว
ให้ ให้เปลือกค่ะ โอเค step แรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ คนช็อกโกแลตในน้ำร้อนนะคะ คนให้มันละลายเลยค่ะ โอเค
เสร็จแล้วนะคะแล้วแล้วต่อไปนะคะน้องเจ
อ๋ออันนี้ อ๋อ ลืมไปแนะนำอันนี้นะคะ อ๋ออ๋อขอโทษทีค่ะ อันนี้ก็คือเป็นช็อกโกแลตจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อันนี้ก็เป็นกล่องใส่ช็อกโกแลตนะคะ เผื่อจะเอา
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยไหมคะ
เอามาทำยังไงถึงได้แบบนี้
อ๋อ ก็คือ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยไหมคะ
ก็คือเอาช็อกโกแลตนะคะ
เดี๋ยวไปเอาค่ะ
เอา เอาไปละลายค่ะ แล้วก็เอามาใส่น้ำร้อนนะคะ แล้วก็คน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 ค่ะ คนให้มันละลาย
แล้วเรามาทำกันเลยดีไหม
ก็ดีนะ โอเค step แรกนะคะ โอ้อย่าลืมเตรียมจานหนึ่งใบด้วยนะคะ เอ๊ะ น้องเจน นะคะเท ตัก อุ้ยอุ้ยอุ้ย พอเลยนะคะ ต่อไปก็
อีกนิดนึงค่ะ
อ่า พอ
อย่าเยอะนะลูก
พอแล้วแล้วค่ะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันทั่วๆนะคะ ใช้ไม้เกลี่ยค่ะ
เขย่าเล็กน้อย
แล้วก็ขยายนิดหน่อยนะคะ อย่าเพิ่ง อย่าลืมขยายนิดหน่อยนะคะ ให้มันกระจายไปทั่วๆก่อนนี้
แล้วก็ขีดค่ะ
นะ จีมี่ใช้ด้านไหนเกลี่ย
เจมี่ทำของเจมี่ด้วยลูก
โอ้ช็อกโกแลตเลย
อืม
ค่ะแล้วก็วางไว้ตรงนี้ค่ะ
อ่ะเจมี่ทำของเจมี่ไหม
แล้วเราก็จะทำกันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งไหมอ่ะ
อีกก็นึงน้องมิจิขอทำ
เอ้ยน้องซิมขอ
น้องเจมี่ทำตักไปเลยอย่างห่วย
ก็อันนั้นที่พี่เมจิเขียนไม่งั้นต้องให้น้องซิมเขียนนะเนี่ย
วางพลาสติกให้ได้ก่อนเธอ วางไว้เฉยๆกับพลาสติก
น้องเจมี่ น้องเนาช่วยเข็นไหมคะน้องเจมี่ ดูดูเข็นสิคะดูเข็นสิคะ ปากินไปเลยค่ะ เอาขอโทษทีนะคะ
แล้วก็ต้องการทิชชู่นะคะ ชิด
เอาอีกหน่อยไหมคะ
เออ
นะคะอุ้ย แล้วค่ะ หนึ่งสอง ต่อไปเกลี่ยให้มัน เกลี่ยนะคะ เกลี่ย อุ้ยเล็กนิดหน่อย ทำไมคนน้ำไม่ให้ช็อกโกแลตมันทั่วๆทำไม ถึงทำไม่ทั่วด้วยเนี่ยปิงปิง Amazing โอเค
เลอะกว่าอัน
อืมนี่ค่ะ
อันเดิม
เสร็จแล้วก็แช่ตู้เย็นสักสองนาทีนะคะต่อ
จะทำให้หมดไหม
แต่ว่าเราต้องทำอีกสี่อันนี้คะ
อีกสองอันลองใส่แล้วเติมอันนี้ลงไปสิลูก
โอเคเดี๋ยว
ใส่ลงไปก่อนไม่ใช่อ่ะใส่ทำอันนี้เอาใหม่อ่าอย่าพึ่งนะ
น้องเมพี่เมจิก็ลือคันนะคะ ค่ะ ขอ กี เนี่ยค่ะก็ใช้ตัวเขีย
ขอ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะลองเรนโบว์ลงไปหน่อยไหมคะ
โอเคค่ะ
อาจจะอร่อยขึ้นได้เลยค่ะ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
เอาอีกไหมคะ
อืมทำอีกอันนึงสิ
ทำอีกอันหนึ่งนะคะ
อันอันนี้ของน้องเซมิค่ะ
ค่ะ
ทำช็อกโกแลตอีกอันนึงสิ
นี่ทำช็อกโกแลตตรงนี้ก่อนจีมีมันจะทำได้ไงจี
เมจิหลบหนึ่งน้อง
เรามีเวลาไม่เยอะนะจิมี่ โอเคต่อไปนะคะ
เอ้ยของน้องเซมี่จำได้ไหม
อือฮึ ต่อไปแล้วก็เกียร์ เกียร์นะคะตัวเกียร์เอาไม่พิมพ์เลย
อ่ะใส่เรนโบว์ของเจมี่ด้วย
ใส่เรนโบว์
ใส่เรนโบว์ก่อนนะ อย่าใส่เยอะมาก
อืม
น้องจะไม่ใส่เยอะโอเค ตามโอเค
แต่น้องเซมี่เขียนนะ
เกี่ยวเบาๆนะคะ
เก็บเบาๆนะเพราะมีเรนโบว์ติดอยู่
อ่าแล้วเอาไปทำอะไร
แต่เราเอาไปแช่ตู้เย็นสักสองนาทีนะคะเดี๋ยวเจอกันหลังจากสองนาทีนะคะ
เรามาสลับกล่องกันก่อนได้ไหม
โอเคต่อไปนะคะก็จะพักกล่องรอก่อนนะคะ
ครับอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะได้แล้วค่ะต่อไปก็อีกอันหนึ่งค่ะ ก็มาปั๊บก็เลยอ่ะ
ได้ยังคะ ได้แล้วไปหยิบกระดาษฟอยล์ให้มาม่าซิอยู่นู่นน่ะ ถูกต้องละ ไปหยิบกระดาษฟอยล์มา
อย่างอันนี้อันนี้ทำยังไงอะคะ
ต่อไป
อันนั้นตั้งไว้ก่อนเจมี่เดี๋ยวขาดค่ะ
ต่อไปค่ะก็เป็นกระดาษฟูย
มามาม่าแกะให้
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเก็บกัน วางกระดาษฟอยล์ไว้ตรงนี้นะคะ เนี่ยมันจะมีเรื่องให้ค่ะ
It's okay one
เนี่ย
อืม ปั๊มกระดาษฟอยล์
ต่อไปนะคะ
เปิดออกมาสิคะลูก หมุนค่ะ
หมดแล้วค่ะ
หมุนสักประมาณกี่ทีดี
ห้าทีนะคะ
มา
หนึ่งสองสามสี่ห้าเร็ว
อ่า
ได้ดีสวย
ได้แล้ว อ่าทำทั้งหมดกี่อัน
อันอันนี้พับกล่องให้หน่อย
เรามีช็อกโกแลตสี่อัน
ใช่ค่ะ
เราทำทั้งหมดกี่อันดี
เดี๋ยวน้องเจมี่ขอทำมาก่อนนะ
ไม่ทำค่ะ เออของเราไม่จริงมีอีสองชิ้นนะคะ ก็ต้องเราก็ต้องทำสีวงค่ะ เดี๋ยวเรามาทำค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะ เนี่ยค่ะ เราขอวางอนุญาตวางตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็หมุนเลยค่ะ ห้ารอบนะคะ
ระวังไม่ตรง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
เอ๊ะ เอาช่างเถอะ เดี๋ยวระวัง
เลยค่ะ
อย่าทำริมมาก
หนึ่ง สองสามสี่ห้า เอ๊ะ
ไม่ได้ไปแล้วค่ะลูก เอาออกเลย เดี๋ยวป๊าป๊าแกะให้ อ่ะตาเจมี่
ต่อไปตามน้องเจมี่นะคะ ถ้าเราอยากจะเก็บกระดาษแผ่นทอง
เจมี่ no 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 ต้องทำให้มันขึ้นมาเลยวงกลมนี้
ถ้าเราอยากเก็บกระดาษแผ่นทองไว้ก็เก็บไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เอาก็ตรงนี้
กดแรงๆหน่อยลูก โอเค พอแล้วมั้ง
พอเร็ว
อ่า
โอเค
ดึงเบาๆนะเจมี่
บอกน้องเจมี่ขอบคุณนะคะ น้องเจมี่ขอบคุณนะคะ
โอ้แผ่นนี้ อันนี้ของฝั่งน้องเจมี่
อืม ครบยัง
โอเค ต่อไปนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ
ต้องรอใช่ไหม
โอเค
ความจริงตรงกลางได้ตรงกลางได้โกงเลยนะคะ
อืม ค่ะแต่เราเอาของ
ช็อกโกแลตสองนาทียังไม่ได้เลยค่ะ สงสัยต้องเป็นห้านาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราไปต่อภาคสองกันนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย